ที่ 1 ข้อที่ 6 ก่อนอื่นผมอยากจะบอกแบบนี้นะฮะทำไมกษัตริย์ดาวิดถึงได้เผชิญกับปัญหามากมาย อันดับแรกเป็นเพราะว่าท่านได้รับการเจิมก่อนหน้านี้แล้วให้เป็นกษัตริย์ แต่คุณจะพบว่าหลังจากที่ท่านได้รับการเจิมตั้งท่านไม่ได้ขึ้นครองราชย์ทันทีนะครับ ยังอีกหลายปี กว่าที่ผู้ที่เป็นอุปสรรคจะต้องออกไปนอกทาง เหมือนกับการที่เราได้มารับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้เตรียมสถานะบางอย่างให้กับเราเอาไว้ พระองค์ได้เตรียมชัยชนะเอาไว้ แต่ดูเหมือนว่าทำไมวันรุ่งขึ้นอะไรทุกอย่างมันไม่เห็นจะ เป็นไปตามที่พระคัมภีร์บอก ทุกอย่างมีเวลา ทุกอย่างมีเวลา เอเมน ทุกอย่างที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้ให้กับคุณนั้นในเวลานี้ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณจะสามารถรับได้ในเวลานี้ พระองค์จะทรงนำคุณ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณพร้อมที่จะรับสิ่งที่พระองค์ได้จัดเตรียมเอาไว้ สำหรับกษัตริย์ดาวิดได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์ แต่ตัวท่านจะต้องไปเป็นคนเล่นพิณ <laughs> ท่านจะต้องไปเป็นนักรบก่อน และในที่สุดท่านก็กลายเป็นคนที่ต้อง หนีออกไปจากสังคม ไม่สามารถกลับเข้ามาอยู่ในชุมชนได้ ต้องกลายไปเป็นกองโจร ในสายตาของคนอื่น แต่ในที่สุดแล้วถ้าเกิด คุณจะดำเนินชีวิตอย่างที่ท่านดำเนินอย่างถูกต้องต่อพระพักตร์ของพระเจ้าอยู่เสมอ สิ่งที่พระเจ้าได้เตรียมไว้จะได้กลายเป็นจริง และในที่สุดกษัตริย์ดาวิดได้มีชัยชนะเหนือทุกอุปสรรคและได้ขึ้นครอง รู้ไหมว่าทำไมเราถึงมีอุปสรรคในชีวิต เพราะเรามีชะตา <laughs> ขอใช้คำว่าชะตานะครับ เราอาจจะเข้าใจกันมากขึ้น พระคัมภีร์ไม่มีคำนี้ แต่เราได้รับสิ่งที่พระเจ้าได้ลิขิตเอาไว้ หรือได้กำหนดเอาไว้ ล่วงหน้าไว้แล้ว และเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก พระเจ้าได้ทรงตั้งคุณเป็นกษัตริย์เช่นเดียวกัน เคยมีใครบอกคุณมาก่อนไหม ถ้าไม่เคย ป่านนี้เปิดเจอวิวรณ์ยังครับ บอกให้เปิดวิวรณ์นะครับ เปิดยากไหม ต้องไล่ตั้งแต่ปฐมกาลไหมเนี่ย ถึงไหนละ มาลาคียัง พลิกไปหลังสุดแล้วก็ย้อนกลับมาหน่อยก็เจอแล้วนะครับ
วิวันสุดท้าย
วิวรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 6 ได้กล่าวถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตั้งเราให้เป็น และทรงตั้งเราไว้ให้เป็นอาณาจักร ขอกล่าวนิดนึงนะครับ ในพระคัมภีร์ที่เราอ่านอยู่ไม่ใช่ต้นฉบับนะครับ เป็นฉบับแปล เราแปลมาจากภาษากรีกอีกทีหนึ่ง แล้วต้นฉบับที่มีเนี่ย ที่เขียนด้วยมือเลยนะ ของคนที่เขียนคนแรกคือยอห์นนะครับ ฉบับนี้ ไม่เหลือซากแล้ว คุณต้องเข้าใจนะครับ อะไรก็ตามที่เขียนบนแผ่นหนังป่านี้มันไม่เหลือซากแล้ว หมดไปแล้ว แต่เขาใช้วิธีการทำสำเนาต่อๆกันมา แล้วเวลาเขาทำสำเนาทีเขาไม่ได้ทำแค่หนึ่งสำเนา เขาทำหลายสำเนา ดังนั้นสำเนาได้ตกทอดมาเรื่อยๆ และยิ่งในสมัยของคริสตจักรของเราเนี่ยนะครับ มีคริสตจักรที่อัครทูตไปเปิดไว้มากมายมากนัก เขาจึงคัดสำเนาแล้วส่งไปตามคริสตจักรต่างๆ ให้ได้อ่านกัน แต่สำเนาเหล่านั้น 2,000 ปีแล้ว มันก็ไม่เหลือซากเหมือนกัน แต่ก็มีสำเนาในรุ่นต่อๆมาเรื่อยๆ เห็นไหม แต่การคัดลายมือของคนบางครั้งมันก็มีพลาดกันบ้าง คุณเคยพิมพ์ดีดอะไรแล้วพลาดไหมครับ เคยพิมพ์พลาดไหม คุณเคยเขียนอะไรแล้วเขียนพลาดไหม เหมือนกันนะ มันก็จะมีฉบับที่เป็นสำเนานะครับ ที่มีอายุเก่าแก่กว่า และสำเนาที่มีอายุใหม่กว่า สิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือ สำเนาที่เก่าแก่กว่าจึงไม่ได้หมายความว่าถูกต้องกว่าเสมอไป พอเข้าใจหรือยัง ถ้าตราบใดที่อันที่ใหม่กว่าเขาคัดอย่างเที่ยงตรงกว่า ในฉบับภาษาไทยของเราเนี่ยเลือก แปลมาจากฉบับที่เก่าสุดเท่าที่มีอยู่ นั้นคำนี้จึงแปลว่าอาณาจักร พระองค์ทรง และทรงตั้งเราไว้ให้เป็นอาณาจักร แต่ในฉบับที่ใหม่กว่า แต่อาจจะเที่ยงตรงกว่า ได้ใช้คำว่า พระองค์ทรงตั้งเราไว้ให้เป็นกษัตริย์ ไหนมีกษัตริย์กี่องค์อยู่ในห้องนี้บ้างเนี่ย ฮะ ไม่กล้าคิดใช่ไหม น่าจะกล้าคิดตามพระคัมภีร์สักนิดนะ เอเมน พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเยซูเป็นจอมราชา นั่นหมายถึงเป็นกษัตริย์ของกษัตริย์ทั้งปวง พระองค์เป็นกษัตริย์ของคุณไหม ถ้าพระองค์เป็นกษัตริย์ของคุณ คุณคือบรรดากษัตริย์นั่นแหละ เพราะพระองค์เป็นกษัตริย์ของบรรดากษัตริย์ ผมพูดเองหรือพระคัมภีร์กล่าวไว้ นะ แต่คุณไม่ต้องไอ้นี่นะ เริ่มแล้วกลับบ้านไปซื้อชุดลิเกมาใส่ แล้วก็เริ่มใช้ราชาศัพท์อยู่ในบ้านนะ เอเมน วันนี้พระราชธิดาไปไหน เตรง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 ไม่ต้องนะครับ พระเยซูได้ตรัสไว้ว่า แผ่นดินของเราไม่ใช่อาณาจักรในโลกนี้ เก็บคำราชาศัพท์เอาไว้ก่อนไม่ต้องใช้ เอเมน คุณไม่ได้ปกครองบนโลกใบนี้ปกครองมนุษย์นะครับ คุณปกครองในอาณาเขตของคุณเองคุณปกครองในครอบครัวของคุณเองคุณมั่นใจว่าโรคภัยไข้เจ็บจะไม่สามารถรุกรานร่างกายของคุณได้คุณทำให้มั่นใจว่าไม่มีสิ่งร้ายๆจะเข้ามาตกกับคนในครอบครัวของคุณได้นั่นคือการปกครองแบบกษัตริย์ และหากพระเจ้าทรงตั้งคุณให้เป็นกษัตริย์พระองค์ย่อมประทานให้สิทธิอำนาจให้คุณครอบครอง พี่น้องครับในโรมบทที่5ข้อ17ได้กล่าวไว้ชัดเจนนะฮะ เพราะว่าถ้าโดยการละเมิดของคนคนนั้น คนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่โดยคนนั้นคนเดียวนี่กล่าวถึงอาดัม มากยิ่งกว่านั้นคนทั้งหลายที่รับพระกรุณาอันไพบูลย์และรับของประทานคือความชอบธรรมคำถามคือในห้องนี้มีใครที่ได้รับพระกรุณาอันไพบูลย์แล้วบ้าง น่าจะทุกคนนะ มีใครได้รับของประทานคือความชอบธรรมแล้วบ้าง น่าจะทุกคนนะพระคัมภีร์บอกไว้ว่าก็จะดำรงชีวิตและครอบครอง โดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ หากคุณบังเกิดใหม่แล้ว หากคุณได้รับความรอดแล้ว คุณได้รับพระกรุณาอันไพบูลย์แล้ว และคุณได้รับของประทานคือความชอบธรรมแล้ว และพระเจ้าประสงค์ให้คุณดำรงชีวิตนี้ในชีวิตนี้ และครอบครองโดยพระองค์ คุณไม่ต้องรอให้ความตายที่มาจากมารมาพรากชีวิตไปจากคุณแล้วเริ่มครอบครอง การงานของพระเยซูเท่านั้นเพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณครอบครองในเวลานี้ สำหรับใครก็ตามที่เชื่อว่าตายแล้วฉันจะครอบครองตายแล้วฉันจะเป็นคนชอบธรรมตายแล้วฉันจะมีชีวิตใหม่ตายแล้วฉันจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์เท่ากับงานของพระเยซูเสร็จแค่ครึ่งเดียว พระคัมภีร์บอกว่าความตายคือศัตรูตัวสุดท้ายที่ต้องถูกทำลายความตายมาจากมารนั่นหมายถึงพระเจ้าต้องรอให้มารทำงานของมันให้เสร็จในชีวิตคุณก่อนแล้วคุณถึงจะได้รับความรอด ถูกไหม ถ้าต้องตายก่อนถึงจะชอบธรรมถ้าต้องตายก่อนถึงจะมีชีวิตนิรันดร์ถ้าต้องตายก่อนถึงจะเป็นบุตรของพระเจ้าถ้าต้องตายก่อนถึงจะได้สิ่งดีๆนั่นหมายถึงงานพระเยซูทำเสร็จแค่ครึ่งเดียวต้องรอให้มารมาทำส่วนที่เหลือให้เสร็จในชีวิตของคุณ งานของพระเยซูเสร็จแล้ว และทำให้คุณเป็นคนชอบธรรมได้แล้วในเวลานี้ ทำให้คุณได้รับพระกรุณาอันไพบูลย์ได้แล้วและทำให้คุณครอบครองได้แล้วในชีวิตนี้ สิทธิอำนาจ ในสวรรค์ก็ดี บนโลกนี้ก็ดี ทรงมอบให้กับคริสตจักรของพระองค์แล้ว ถ้าคุณอ่านมัทธิวบทที่ 28 คุณจะเห็นว่าพระเยซูได้มอบสิทธิอำนาจให้กับคริสตจักรของพระองค์ และหากคุณอ่านต่อในมาระโกบทที่ 16 คุณจะพบถ้อยคำบางอย่างที่ไม่ปรากฏอยู่ในบทมัทธิวบทที่ 28 พระเยซูได้ตรัสไว้ดังนี้ว่า โดยนามของเราเขาจะขับ ผีออก คำว่าขับคืออะไรครับ คือคำว่าไล่ ขับไล่ รู้ไหมว่าคุณสามารถไล่ผีได้ ผมมีคำถามนะ ถ้าคุณไล่ผีได้แสดงว่าคุณเป็น ทาสของผีหรือเป็นนายผีครับ ฮะ คุณเป็นทาสผีหรือเป็นนายผี ถ้าคุณไล่มันได้ จำได้ไหมว่าพวกจำได้ไหมครับ ในร้อยได้บอกไว้ว่า